ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเอนะคะ จาก เอ ซี ซี นะคะพี่เอค่ะ วันนี้ชื่องานเรา
ก็อย่างที่บอกก็คือ ACC Star Party สองพันยี่สิบ
ใช่ โจ๊ะมันสนั่นเมืองนะคะ
สนั่นเมืองค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว ถามพี่เอหน่อยว่ามีความประทับใจอะไรในทีมงานบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าทีมงานก็เป็นมืออาชีพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ professional คุยน้อยแต่ทำเยอะ
ภายในงานพี่เอประทับใจอะไรมากที่สุดเลย
เอาจริงๆก็คือไฮไลท์พิธีการเปิด อ่า แล้วก็การดูแลของพี่น้ำ แล้วก็พี่ๆ staff ทุกคน
น่ารักที่สุด ใช
ที่คอย่ดูแลพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าอยากได้อะไรก็ทำให้เราอยากได้อย่างนั้น
ได้ค่ะ ทีนี้พี่เออยากฝากอะไรกับทีมงานบ้าง อย่างเช่นเอ่อปีหน้าจะให้เราพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ต้องดูในส่วนที่เป็นของไอเดียวิธีการต่างๆ คือจริงๆ การ manage จัดการได้แล้วล่ะ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับการ create แล้วก็การสร้างสรรค์ แต่คิดว่าของคุณน้ำอ่ะได้อยู่แล้ว ก็ให้พัฒนาเรื่อยๆไป แล้วก็หวังว่าในครั้งต่อไปเราจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้ำ
ได้เลยได้ค่ะ ปีนี้นะคะก็ยินดีมาก ๆ เลยที่ได้จัดให้กับ เอ ซี ซี เป็นปีที่ สอง แล้ว ปีหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ ทุกๆ ปีตลอดไปเลย
อ่าได
ขอบคุณมากค่ะพี่เอขอบคุณค่ะ
้ขอบคุณนะคะ